สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกท่านนะครับ การเทรดนั้นไม่ใช่เกมของความสมบูรณ์แบบนะครับ แต่มันคือการบริหารจัดการข้อดีข้อเสียของกลยุทธ์ครับ ซึ่งคุณต้องค้นหา trigger คุณให้เจอนะครับ ผมได้ไอเดียจากคนนี้นะครับ คุณพอลสติฟเลอร์นะฮะ ผมสรุปได้ดังนี้นะครับ ก็แปล Google Translate แล้วง่ายๆครับ แล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะ ชื่อก็คือว่า trading is ultimately about trade off นะครับ pros and cons นะฮะ คือการเทรดนั้นเป็นเรื่องการของการแลกเปลี่ยนข้อดีและข้อเสียนะฮะ เขาบอกเงี้ยว่า เมื่อคุณตัดสินใจที่จะ sell into strength นะครับ คือขายตอนที่ราคามันพุ่งแรงๆนะ ซึ่งราคาถึงเป้าขั้นต่ำคุณนะฮะ บางตัวเนี่ยนะ คุณอาจจะขายหมูครับ แล้วก็บางตัวเนี่ย คุณก็อาจจะขายได้จังหวะที่ดีครับ แต่ถ้าคุณไม่ยอมขายนะครับ คุณอาจจะคืนกำไรนั้นไปเกลี้ยงครับเพราะว่าราคาหุ้นจะกลับตัวแรงครับ นี่เป็นข้อดีและข้อเสียของ selling to strength นะครับแต่คุณต้องเลือกให้ได้ว่าจะเอายังไงกับมันนะครับใช้ช่วงต่ำสุดของวัน คุณอาจจะถูกกระตุ้นไปที่เพนนีเพื่อดูการพลิกของหุ้นตัวนั้นคือ ถ้าคุณใช้ระดับใช้จุดต่ำสุดของแท่งเทียนวันนั้นฮะ เป็นการเป็นจุด stop loss นะฮะ บางทีคุณอาจจะโดนเขย่าก็ได้ครับ โดนเขย่าให้ขาดทุนเล็กน้อย แล้วก็ราคาดีดกลับไปก็ได้ครับ นี่เป็นเรื่องของแนวรับนะครับ คือถ้าคุณตั้งขายที่โซนแนวรับนะ อาจจะโดนครับ โดนเขย่าให้กดให้หลุดแล้วก็เด้งกลับก็ได้นะครับ หากคุณขายผู้ชนะทุกรายที่ 20%รับกันว่าคุณจะไม่มีวันได้ผู้ชนะที่กำไร 100%อันนี้ก็ใช่นะครับหากคุณชอบกำไรเป็นเด้งจากหุ้นโฮมรันนะครับ ถ้าคุณชอบได้กำไรเป็นเด้งจากหุ้นโฮมรันนะ ให้เตรียมพร้อมที่จะต้องเจอกับสถานการณ์ที่ราคามันย่อ 20-30%นะครับ แล้วก็คุณอาจจะเห็นกำไรที่ได้มา 20%นั้นกลายเป็นศูนย์ก็ได้นะครับเนี่ย การที่คุณคาดหวังจะได้กำไรหุ้นสักตัวเป็นเด้งครับ คุณอาจต้องเจอสถานการณ์นะครับ คือ ราคามันย่อมา 20-30%ครับ แล้วคุณอาจจะเห็นว่ากำไร 20%นั้นหายเกลี้ยงภายในเวลาไม่นานนะฮะ หากคุณขยายนะครับ หากคุณขยายระดับขยายขนาด stop loss ให้มันโตขึ้นเนี่ย คุณต้องใช้ เงินเข้าซื้อที่เล็กลงครับอันนี้ก็เหมาะสมนะครับ หากคุณคาดการณ์การ break out นั้นอ่ะ มันอาจจะไม่เป็นไหนก็ได้นะครับ หากคุณคาดการณ์นะครับคาดการณ์การ break out เนี่ยนะ มันอาจจะไม่ไปถึงไหนก็ได้ครับคือคาดหวังมัน อย่าไปคาดหวังว่า break out แล้วเนี่ยมันจะต้องไปถึงระดับราคา ถึงราคาเป้าหมายตามทฤษฎีมันอาจจะไม่เป็นไปตามนั้นก็ได้นะครับ การซื้อขายหุ้น ADR สูงคุณจะได้รับผลกำไรที่สูงขึ้น แต่จากนั้นคุณต้องซื้อขายในขนาดที่เล็กลงและจัดการกับความผันผวนที่บ้าคลั่งครับใน ADR นี่ผมไม่ค่อยแน่ใจนะ ถ้าคุณ รอซื้อตอนที่ราคา break out เนี่ยคุณอาจจะต้องจ่ายแพง กว่าราคาที่ควรจะเป็นเยอะเลยพอสมควรครับนะคุณต้องจ่ายแพงอะถ้าคุณจะซื้อตอน break out เนี่ยนะ ถ้าคุณซื้อขายด้วยขนาดใหญ่นะครับ คุณก็จะ หมดตัวไวขึ้นครับเพราะว่าทุนจะโดนกัดกินก้อนใหญ่นะครับ แต่ถ้าคุณซื้อขายใน จำนวนเงินที่เล็กลงครับนะเล็ก เล็กเกินไปนะ คุณก็อาจจะได้หุ้นจำนวนมากมายครับที่อยู่ในพอร์ตนะครับ การเลือกหุ้น5ตัวหมายความว่า คือการเจาะจงเลือกหุ้นแค่5ตัวเนี่ยนะ คุณอาจจะพลาดอีก5ตัวที่มันเป็นหุ้นที่ มีศักยภาพก็ได้นะครับ มีค่าเสียโอกาส และการแลกเปลี่ยนอยู่เบื้องหลังของทุกอย่างครับเนี่ยเขาพยายามจะบอกว่า ทุกอย่างครับที่คุณตัดสินใจนะในการเทรดนะว่าจะซื้อตัวเนี้ยไม่ซื้อตัวนั้น ขายตัวเนี้ยไม่ขายตัวนั้นขายแบบนี้ไม่ขายแบบนั้นเนี่ย มันมี ค่าของความสูญเสียอยู่ด้วยทั้งสิ้นครับนะฮะ ดังนั้นเนี่ย คุณต้อง ทำใจครับ ทำใจและยอมรับ ในสิ่งที่คุณตัดสินใจครับนะฮะ อย่าได้ประมาณว่ารู้งี้รู้งี้คือบางทีการรู้งี้มันก็ทำให้เรา ผมว่าลักษณะการรู้งี้มันเป็นเหมือนการพยายามที่จะสมบูรณ์แบบอะครับ โดยเฉพาะการพยายามสมบูรณ์แบบกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันเป็นไปไม่ได้ครับมันจบแล้วดังนั้นก็ ปล่อยไปครับนะฮะ คุณสามารถที่จะ ซื้อ หุ้นจำนวนแบบเป็นชิ้นส่วนคือหุ้นเศษเล็กเศษน้อยหุ้นจำนวนเงินไม่มากครับโดยคาดหวังว่า ถ้ามัน break out ขึ้นไปเนี่ย คุณก็ซื้อเพิ่มได้นะฮะนี่เป็นกลยุทธ์ที่ปรับปรุงขึ้นมาครับนะบางที อาจจะต้องซื้อก่อนที่ราคาจะ break out ไปสักนิดนึงก่อน จากนั้นอ่ะ เมื่อราคามัน break out ค่อยซื้อเพิ่มในจำนวนที่มากขึ้นอาจจะทำให้คุณมีต้นทุนที่มัน ไม่แพง เกินกว่าระดับแนวต้านมากนักนะ คุณสามารถแบ่งขายหุ้นขาดทุนของคุณ เอาไว้ที่ครึ่งหนึ่งก่อนครับถ้ามันถึงจุดต่ำสุดนะแล้วก็ อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยอยู่ต่ำกว่าระดับผันผวนก็ได้เช่นกันนี่เป็นการเทรดในแบบที่เหมือนกับ เผื่อใจครับไม่ได้ขายครั้งเดียวนะต้องสมมติว่า ถ้าราคาถึงแนวต้านนะตั้งขายระดับสมมติครึ่งหนึ่งก่อนอีกครึ่งหนึ่ง ถ้ามันหลุดอีกหลุดระดับที่สมมติคุณตัดขาดทุนที่ 10% ใช่ไหม แนวต้านสัก 5% ก็ขายไปครึ่งหนึ่งก่อนถ้ามันถึง 10% ก็ขายเนี่ย ลักษณะนี้มันคล้ายของพี่มาร์คมันอย่างนี้ครับคือเขาเรียกแบ่งขายนะครับ คุณสามารถซื้อขายหุ้น ตอนที่ ADR สูงและหุ้น ADR กลาง ถึงล่างบางตัวเพื่อให้ทุกอย่างราบรื่นครับอันนี้ก็ ADR นี่มันเป็น indicator นะผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ คุณต้องคิดให้ออกว่าคุณสามารถจัดการอะไรได้บ้าง และทำอย่างสม่ำเสมอคุณต้องคิดคุณต้องติดต่อกับสภาพจิตใจ และอารมณ์คุณรู้ว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นให้คุณแย่งชิงจากแผนการเทรดคุณครับ คุณต้อง ดูนะครับว่าตอนเนี้ย คุณทำอะไรได้บ้าง คุณจัดการอะไรได้บ้างครับแล้วก็ที่สำคัญคือพยายามรักษาสภาพจิตใจคุณเนี่ย ให้ นิ่งแล้วก็สามารถจะทำตามแผนการเทรดได้ดีที่สุดครับ มีสติครับมีสติแล้วก็มี ความสามารถในการควบคุมตัวเองให้ทำตามแผนได้ดีที่สุดนะครับ คุณไม่สามารถ หากคุณไม่สามารถทนการขาดทุนที่ติดต่อกันได้ยาวนานนะครับ แล้วก็ มีค่าเฉลี่ยชัยชนะที่ต่ำได้เนี่ย ทำไมคุณต้องใช้ ระดับ stop loss ขนาด stop loss ที่แคบและแน่นมากเกินไปนะครับ นั่นเกือบรับประกันได้ว่าคุณจะมีความแม่นยำที่ต่ำนะครับ ยิ่งใช้ stop loss ที่แคบเนี่ย ยิ่งโดน เขย่า ให้หลุดแล้วก็ความแม่นยำจะลดต่ำลงครับ stop loss ที่แคบเนี่ย จริงโดนบ่อยครับจะโดนตัดขาดทุนบ่อยมาก แต่มันก็ช่วยนะถ้าคุณใช้ stop loss แคบเนี่ยแล้วคุณซื้อด้วยเงินไม่มากเนี่ย มันจะทำให้คุณอยู่รอดเกมได้ยาวนะมันไม่ใช่ว่าคือ คนส่วนใหญ่มักคิดว่า ฉันต้องชนะ ทุกครั้ง ฉันต้องชนะให้เยอะที่สุดแต่ปัญหาคือพอคุณชนะมากคุณต้องการชนะมากคุณก็ถ่าง stop loss มันกว้างขึ้นแล้วก็มีปัญหาตรงที่ว่า ถ้ามันกระแทกโดนจริงเนี่ยมันก็โดนหนักเหมือนกันนะเสียหายหนักเหมือนกันนั้นเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะ ให้ความสำคัญกับ stop loss แคบมากกว่านะแคบไว้ก่อนครับ คือถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่ใช่ครับนะแล้วก็ หาจังหวะใหม่จะดีกว่านะครับ คนส่วนใหญ่ไม่มีความอดทนพอที่จะรับมือกับการตัดขาดทุนหลายครั้งโดยไม่สะดุ้งครับเนี่ยคนส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องของการตัดขาดทุนนะครับ คุณจึงรู้สึกดีกว่าในการ เทรดด้วยระดับ stop loss ที่กว้างนะครับ แล้วก็ ด้วยเงินที่ ขนาดเล็กกว่านะครับ เพราะว่า มันจะทำให้คุณมี เรียกว่า win rate ที่สูงกว่านะครับ แล้วก็ระดับการ stop ที่แคบลงนะครับ แล้วก็มีความ ชัดเจนของจิตใจมากขึ้นนะครับนะฮะ คนส่วนใหญ่ไม่ชอบโดน stop loss เพราะรู้สึกว่ามันน่าหงุดหงิดเนาะเขาเลยพยายามที่จะ จึงไม่แปลกใจทำไมหลายคนจำนวนมากไม่อยากขายขาดทุนไม่อยาก stop loss เพราะว่าเขาไม่อยากคิดผิดอะครับ เขาจะทนจนกว่าตลาดจะกลับมาเข้าข้างเขาเพื่อให้เขามี win rate สูงๆครับ <laughs> นี่ก็เป็น ปัญหาทางจิตใจแต่ว่าระหว่างทางนั้นอะ ผมว่ามันเป็นความที่เหนื่อยเหมือนเนาะเหนื่อยและทนทุกข์กันนะกับการที่ หวั่นไหวอะกับโอ้โหขาดทุนนานจังเลยว่าคนอื่นเขากำไรแล้วเนี่ย แต่ว่าฉันเองยังต้องทนถือหุ้นขาดทุนอยู่รอให้มันกลับมาเนี่ยผมว่าเหนื่อยนะ เป็นการเทรดที่เหนื่อยผมว่าผมไม่สนุกสำหรับผมเองเนี่ยผมโอเคกับการโดน stop loss บ่อยมากกว่าเพราะว่าอย่างน้อยอะ โดนเล็กโดนน้อยครับแต่ว่าพอได้กำไรตัวใหญ่เนี่ยถ้าเรา run trend เก่งๆดีๆนะ โดยเฉพาะให้ reward โตสัก 5 เท่าของความเสี่ยงนะสบายครับสบาย สุดท้ายบอกว่าจงค้นหา trigger คุณนะครับ จงค้นหา trigger ของคุณ เชื่อสิ พวกมันอยู่ที่นั่นแหละวิธีการพัฒนาวิธีการจัดการโครงสร้างการเทรดคุณเพื่อลดสิ่งกระตุ้นและเพิ่มจุดแข็งคุณครับสำคัญนะฮะ trigger คุณคืออะไรครับ ก็คือสัญญาณซื้อที่ใช่คุณนะกลยุทธ์การเข้าซื้อและขายคุณที่ใช่ครับนะฮะ หาให้เจอครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปคือ สัญญาณซื้อขายของคุณนั้นน่ะ มันไม่ได้ มันจะไม่แม่นยำตลอดเวลาหรอกแต่คุณต้องอยู่กับมันให้ได้ครับ อยู่กับข้อเสียไม่ได้ครับแล้วก็ ข้อดีของมันเนี่ยมันทำให้สามารถทำให้คุณเนี่ย มีทำกำไรสม่ำเสมอได้โดยเฉพาะให้ positive expectancy เนี่ยสำคัญมากกว่าครับฮะ trigger คุณมันก็เหมือนกับคู่ชีวิตคุณนะครับเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียใช่ไหม แต่ว่าคุณอะ พอเจอข้อเสียแล้วคุณก็ ไม่ได้ไป ทำให้เป็นเรื่องใหญ่ก็โอเคก็ ยอมรับไป อยู่ข้อดีเขาดีกว่าซึ่งมันก็มีมากกว่าทำให้คุณมีความสุขมากกว่าไงผมว่าการเทรดก็เช่นกันคุณต้องหาให้เจอครับ ถ้าหาเจอเนี่ยมันอาจจะ ไม่ perfect หรอกแต่ว่ามันก็ เหมาะสมแล้วก็มันก็ทำให้คุณอยู่กับมันได้อย่างมีความสุขผมว่าอันนี้ใช่กว่านะฮะ นี่เป็นไอเดียจากคุณเนี่ยนะคุณพอล สติฟเลอร์นะครับก็ เอาไปคิดต่อดูนะครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ